The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106
กลับมาเจอกันในช่วงที่ 3 นะครับ ซึ่งเป็นช่วงสุดท้ายของรายการนะครับผม ก็ช่วงนี้ผมขอหยิบยกนะ 10 ข้อคิดที่สำคัญที่ถอดบทเรียนมาแล้วนะครับ จากคนที่ร่ำรวยและประสบความสำเร็จ 1,000 คนนะครับ เขาบอกงี้นะครับ ก็คือเพราะเงินไม่อาจงอกงามบนสมองที่ปฏิเสธความมั่งคั่งได้ ดังนั้นเราต้องหยุดความคิดเล็กๆ ที่แอบกีดขวางเราจากความสมบูรณ์และความก้าวหน้าที่รอเราอยู่ตรงหน้าได้นะครับ เรื่องนี้นะครับ แง่คิดที่ผมรวบรวมมาเนี่ย ผมนำมาจากหนังสือที่ชื่อว่ารวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกนะครับ ซึ่งเขาบอกอย่างนี้นะครับว่าการที่รวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกเนี่ย จริงๆแล้วคนรวยที่แท้จริง ไม่ใช่แค่คนที่หาเงินได้มาก ไม่ใช่แค่คนขยันนะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนที่มุ่งมั่น ดึงดันนะครับ บู๊แบบหัวชนฝา แล้วก็ไม่ใช่แค่มี connection นะครับ แต่คนรวยเหล่านี้นะครับ ที่เขาได้ไปทำการสำรวจมานะครับ เขามีสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือจิตใต้สำนึกที่ดีนั่นเองนะฮะ ซึ่งในหนังสือเล่มนี้นะครับ เขาบอกว่าด้วยมุมมองและแนวคิดที่เขาค้นพบเนี่ยทำให้นักธุรกิจอภิมหาเศรษฐีนะครับ ในปัจจุบันก็คือชื่อเคลลี่ชเวนะครับ ที่เคยยากจนนะ โอ้มีหนี้สินเป็นพันล้าน แล้วก็เคยอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่ามืดแปดด้าน จนคิดที่จะฆ่าตัวตายมาแล้วนะครับ จนปัจจุบันเนี่ยมาพลิกชีวิตกลายเป็นคนร่ำรวยมหาศาล เขาได้ถอดรหัสความสำเร็จของคนร่ำรวยที่ประสบความสำเร็จกว่า 1,000 คนนะครับ จนพบสมการที่สำคัญก็คือ คนทั้งกว่า 1,000 คนที่เขาได้พูดคุยได้สำรวจแล้วก็ได้ถอดบทเรียนนั้นนะมีจิตสำนึกภายในแบบเดียวกัน แล้วก็จิตสำนึกนี่แหละเป็นตัวผลักดันนะครับ ให้คนเหล่านั้นนะประสบความสำเร็จท่ามกลางปัญหา ท่ามกลางความแร้นแค้นขาดแคลนได้นะครับ ผมก็เลยอ่านแบบไวๆนะครับ แล้วก็ดึงมาได้นะ ดึงมาได้ประมาณ 10 ข้อที่สำคัญนะครับ ดังต่อไปนี้นะครับ ข้อที่1นะฮะเขาบอกว่าชีวิตเนี่ยจะไปได้ไกล ก็ให้หาคนต้นแบบในชีวิตซะ แล้วก็ขอคำแนะนำเขานะครับ แล้วก็เรียนรู้หนทางความสำเร็จจากพวกเขา ข้อนี้ผมว่าสำคัญนะ หลายครั้ง เรามีเป้าหมายในชีวิต แต่บางทีเป้าหมายเรามันถูก บั่นทอนได้ง่าย เพราะเราอาจจะขาดความเชื่อ ไม่มากพอ การที่เราหาคนต้นแบบที่เป็นไอดอลหรือว่าเป็น role model ของเราเนี่ย ในสิ่งที่เราอยากเป็นอยากมีที่จะถ้าสมมุติเราอยากเป็นนักร้องนักร้องแบบไหนล่ะ เรามีไอดอลแบบนั้นไหมเราอยากเป็นนักแสดงอย่างเงี้ย มีไหมที่คล้ายๆกับที่เราอยากได้ ถ้าเรามีใช่ไหมครับ แนวโน้มแนวทางเนี่ย มันจะทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้น แล้วถ้าเราเห็นว่าเขาไปได้ผ่านได้ เรียนรู้วิธีการจากเขา นะมันก็จะดี มันก็จะทำให้เราเนี่ยก้าวถึงจุดมุ่งหมายได้อย่างมั่นใจนะครับแต่จริงๆผมก็อยากจะเพิ่มนะ อย่าไปเรียนรู้แค่เรื่องความสำเร็จอย่างเดียวนะครับให้เรียนรู้เรื่องของ ความล้มเหลวจากพวกเขาด้วย มันก็จะได้เป็น สิ่งที่จะป้องกันให้เราเนี่ย ไม่ล้มเหลว ตาม เขาไปด้วยนั่นเองนะครับ ข้อที่2นะฮะ อยากจะประสบความสำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ต้องใส่ความเชื่อไปก่อน ว่าเราทำได้นะครับ เพราะว่า จินตนาการในสมอง สำคัญมากเพราะมันจะเป็นการฝังลงลึกภายใต้จิตใต้สำนึกของเรา ถ้าเราอยากสำเร็จ ภาพในหัวมันต้องเป็นภาพที่เราสำเร็จด้วย อันนี้มันมีความน่าสนใจนะ ผมเคยเห็นในหลายๆที่นะครับแล้วหลายๆทฤษฎีเหมือนกัน แล้วผมก็ให้ลูกศิษย์ ลองทำ มันก็ได้ผลสำหรับบางคนนะครับก็คือเราเรียกว่า Vision Board Vision ก็คือ Vision ของตัวเรา เราควรจะต้องมี Vision ของเราใช่ไหมครับว่าเราอยากเป็นอยากมีอะไรอยากได้อะไร Vision Board ก็ ง่ายๆแล้วแต่สไตล์ของแต่ละคนเลยบางคนอยากมีรถหรูก็ติดป้ายรถที่เราอยากได้เอาไว้บางคนอยากจะมีไปพักผ่อนไปเที่ยวในที่ที่อยากไปบางคนอยากจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานที่ใหญ่โตก็ต้องหารูปที่มันทำให้เราจับจ้องเห็นภาพนั้นได้ชัดเจนก็ได้นะครับ อย่าง ลูกศิษย์ลูกหาผมเนี่ย มีภาพแผนที่โลกและมีการปักหมุด ว่าแต่ละปีจะต้องไปให้ถึงอย่างเงี้ยแน่นอน มันก็ต้องใช้เงิน vision board ของเขาคืออยากจะเที่ยวทั่วโลกให้ได้และมันต้องใช้เงินเขาก็ต้องขยันทำงานไงเพื่อหาเงิน <laughs> เพื่อไปเที่ยวนั่นเองอันนี้เราก็ไป apply กันได้เหมือนกันนะครับ ข้อที่3ให้ความสำคัญกับเรื่องที่ทำได้ มากกว่าเรื่องที่ทำไม่ได้อันนี้จริง เพราะเรื่องที่ทำได้มันมาจากความเชี่ยวชาญของเราเราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็เน้นหนักในเรื่องนี้ก่อนนะครับ มันจะทำให้ทุกอย่าง เดินทางไปได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ หลายคนไปเห็นคนอื่น ทำนั่นทำนี่ได้ก็อยากจะมีอยากจะทำแบบเขาบ้างซึ่งตัวเองก็ไม่ได้มีความสามารถ แบบคนเหล่านั้นพอทำไปได้ไม่นานก็ต้องล้มเลิกกลางคันเป็นต้นนะครับ ข้อที่4 ถ้าอยากบรรลุเป้าหมายแบบ จริงๆจังๆ ต้องกล้า ประกาศให้โลกรู้ไปเลย ว่าเรามาทางนี้แน่นอน และเรากำลังมุ่งตรงไปยังเส้นทางนี้ เขาเรียกว่าชัดเจนไปเลย มันก็ได้นะ คือถ้าเรา ประกาศกร้าวไปเลย ซึ่ง ความอายนี่แหละ พอเราประกาศไปแล้ว แล้วเราไม่ทำเนี่ย มันก็เลยทำให้เราต้องทำไง พูดไปแล้วอะ คนอื่นรู้แล้วอะ ไม่ทำก็คือ อายเขาอีกใช่ไหม อันนี้ก็เป็นกุศโลบายเหมือนกันที่ดีเหมือนกันนะครับ แต่บางทฤษฎีก็บอกว่าไม่ต้องบอกดีกว่า ก็แล้วแต่นะ แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหน แต่นี่คือเป็นบทสรุปที่เขาดึงมาจาก คนที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จ 1,000 คนนั่นเองนะ คนพวกนี้จะประกาศกร้าวเลยว่ามาทางนี้แน่นอน จริงๆการประกาศกร้าวเนี่ย ประกาศความตั้งใจออกมา มันก็เป็นการดึงดูดคนที่ อยากทำเรื่องเดียวกับเรามาเจอเราด้วยนะ มันอาจจะส่งเสริมเราทำให้เราเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ไวยิ่งขึ้นเช่นกันนะครับ ข้อที่ 5 จงเป็นผู้เชี่ยวชาญ ในสาขาวิชาของตัวเองให้ได้เสียก่อน ก่อนที่จะกระโจนไปทำเรื่องอื่น เก่งในเรื่องตัวเองก่อน เก่งในเรื่องที่ตัวเองถนัดก่อน ทำให้ได้ดีก่อน อันนี้สำคัญนะครับ ก็จริงอ่ะ ถ้าเราอยากจะ ไปทำเรื่องอื่น มันก็เหมือนเราต้องไปเริ่มต้นใหม่ งั้นเราต้องเชี่ยวชาญในเรื่องตัวเองให้แบบสุดๆไปเลยนะ พอเชี่ยวชาญแล้วอยากจะเปลี่ยน มันก็ไม่ยาก ถูกไหมครับ ข้อที่ 6 ทำงานมันต้องเจอปัญหาอยู่แล้ว ทำธุรกิจก็ต้องเจอปัญหาเช่นกัน ถ้ากำลังเผชิญปัญหา ต้องหาสาเหตุว่าทำไมนะครับ แล้วถ้าทำไปแล้วมันเกิดผิดพลาดล้มเหลว ก็ต้องหา บทเรียนนะครับ สรุปบทเรียนที่ได้จากสิ่งเหล่านั้นด้วยนะครับ จริงๆมันก็คือหลักการก็คือว่าเจอปัญหาไม่ต้องกลัว เมื่อเจอแล้วเรียนรู้กับมัน หาวิธีการแก้ไข ครั้งหน้ามันจะไม่ได้เป็นปัญหา ให้กับเราอีกเป็นต้นนะครับผมว่าตรงนี้ก็เป็นทัศนคติที่ดีนะครับ ดีกว่าหนีปัญหาเอาอย่างนั้นก็แล้วกันนะ ข้อที่ 7 สิ่งที่จะทำให้เราเป็นคนรวยได้ก็คือการรู้จักควบคุมค่าใช้จ่าย อันนี้จริง หาเก่ง ไม่เท่ากับบริหารสิ่งที่หามาเก่งนะครับ เพราะถ้าเกิดว่าหาได้เยอะ แต่มันมีจุดรั่วไหลเนี่ย มันก็ยังไงก็ไม่มีเงินเหลือ ยังไงก็ไม่รวยอยู่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงเหมือนกันนะครับ ข้อที่ 8 หากต้องการ สะสมเพิ่มพูนความมั่งคั่ง ให้กับตัวเองนะครับ ให้กับธุรกิจตัวเอง มันต้องเริ่มจากการ เริ่ม สะสมความมั่งคั่งแบบก้อนเล็กๆก่อน เราอยากจะมีความมั่งคั่งอย่างใหญ่โตได้ เหมือนอยากจะมีเงินล้านก็ต้องมีเงินร้อยก่อน สะสมเงินก้อนเล็กๆให้ได้เสียก่อน แล้วเลือกลงทุนเลือกทำธุรกิจที่มันออกดอกออกผล ตามศักยภาพ ความสามารถและความถนัดของเราให้ได้เสียก่อน ถ้าทำอย่างนี้ไปได้เรื่อยๆ มันก็จะค่อยๆใหญ่โตไปเรื่อยๆ จากร้อยเป็นพัน จากพันเป็นหมื่น จากหมื่นเป็นแสน แสนเป็นล้าน เป็น10ล้านเป็นต้นนะครับ ข้อที่ 9 หนึ่งในวิธีการที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถหาเงินได้มากนะครับ ก็คือการทำธุรกิจ หรือการลงทุนกับนักธุรกิจ หรือการลงทุนในธุรกิจนั่นเอง อันนี้ก็จริงนะ เขาถึงบอกว่าถ้าเราอยู่สายมนุษย์เงินเดือนเนี่ยหนีไม่พ้นต้องเป็นนักลงทุนครับ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่อยากออกจากงานประจำเนี่ย แล้วก็ไม่อยากทำอาชีพเสริม มันก็ต้องเริ่มลงทุนแต่น้อย แต่ต่อเนื่อง ผลตอบแทนจากการลงทุนมันจะทำให้เงินที่เรามีเนี่ย มันเติบโตใหญ่โตไปเรื่อยๆได้เอง หรือจะเป็นสูตรมนุษย์เงินเดือนนะครับทำธุรกิจควบคู่กับงานประจำก็ได้ หรือจะเป็นมนุษย์เงินเดือน เป็น investor เอาเงินไปลงทุนกับคนที่ทำธุรกิจที่เป็นนักลงทุนอยู่แล้วก็ได้เป็นต้น ซึ่งผมเห็นด้วยนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 10 ไม่มีใครสามารถประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่องและระยะยาวได้ โดยที่ไม่มีมิตร ไม่มี connection และไม่แบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น อันนี้เรื่องจริง อยากเติบโตก้าวหน้ามันก็ต้องอาศัย connection การสนับสนุน แรงส่งจากพรรคพวกนะครับ แล้วก็เมื่อมีแล้วเมื่อได้แล้วก็ต้องรู้จักแบ่งปัน เราก็จะดึงดูดคนดีๆ คนที่ใช่เข้ามาหาเราเองนะครับ นี่ก็เป็นสิ่งที่ผมได้นะฮะ จากการอ่านแบบรวดเร็ว จากหนังสือรวยมาตั้งแต่จิตใต้สำนึกนะครับ ใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็หาซื้อหาอ่านกันได้นะครับ จากร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปนะครับ ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาพูดคุยกันนะครับ กับวันอังคารบ่ายๆเย็นๆแบบนี้นะครับ ติดตามรายการของเรากันได้นะครับ ก็ทุกวันอังคารนะครับ บ่าย 3 โมงนิดๆถึงบ่าย 4 โมงนะครับ กับ The Practical Life กับผม ดร.พีนะครับ ระพีรัตน์ธัญวัฒน์พรกุล วันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน โชคดีนะครับทุกคน สวัสดีครับ
The Practical Life หลากหลายแนวคิดพิชิตทางตัน ทางวิทยุครอบครัวข่าว FM 106